วันนี้พี่จะขออนุญาตมาติดตามการเดินทางในฐานะนักแสดงของโอ้
ครับ
ผ่านเพื่อนร่วมทาง
ครับผม
ถ้าพี่พูดชื่อใครให้โอ้เล่าเรื่องสิ่งหรือว่าสิ่งที่อยู่ในใจของโอ้เกี่ยวกับคนคนนั้นมาละกัน
ได้ครับ
คนแรก หม่อมน้อย
อาจารย์ครับ ก็เป็นอาจารย์การแสดงคนแรกเลยครับ ที่แบบว่าเรียนจริงจังเลยคือหม่อมน้อยครับ
เรียนกับหม่อมน้อยตั้งแต่ก่อนเข้าวงการไหมคะ หรือว่าหลังจาก
ไม่ครับพี่จักรก็ ถ่ายรักแห่งสยามก่อนครับ แล้วก็ไปเจอหม่อมที่งาน น่าจะนายเอนเตอร์เทนอะไรเงี้ยครับโอเจอหม่อมครั้งแรกแล้ว
อ่ะโอเค
เรียกหม่อมว่าลุง หม่อมโกรธหม่อมโกรธมาก แล้วก็
เขาจะไม่รับแกเป็นศิษย์ก็เพราะไปเรียกเขาว่าลุงนี่หรือเปล่า
ไม่รู้ครับไม่รู้เลยพี่จ๋าตอนแรกก็คือเห็นเขาเดินหม่อมเดินมาเขามีแต่ผู้ใหญ่ในงานอะไรเงี้ย แล้วก็ สวัสดีครับลุง หม่อมบอกว่าหม่อมจำจนถึงทุกวันนี้เลยว่าไอเด็กคนนี้แหละที่เรียกฉันว่าลุงอะไรเงี้ย
โอ้
แต่หลังจากนั้นก็คือโชคดีมีพี่เก๋ผู้จัดการพี่จ่อยพี่อนันดาบอกว่าโอ้เนี่ยครูของไอดอลเธอเลยนะหม่อมน้อยครูของพี่จ่อย
อ่า อ่า
ผมก็คิดใจตายหาเพิ่งเรียกเขาลุงไป สวัสดีครับหม่อมน้อย
<laughs> ก่อน เอาใหม่เริ่มใหม่
เอาใหม่เริ่มเซตใหม่
เซตใหม่
สวัสดีครับหม่อมน้อยครับ
แล้วเรียนอะไร
นั่งสมาธิเดินจงกรม
นั่นไม่ใช่คลาสปฏิบัติธรรมเหรอ
คือหม่อมเอา ธรรมะเข้ามากับ acting ครับเพราะว่าหม่อมบอกว่า acting มันก็คือธรรมชาติธรรมะก็คือธรรมชาติมันก็เลยเอามารวมกันการแสดงมันก็คือการกระทำใช่ไหมครับคือการกระทำของมนุษย์อะไรเงี้ยก็เราทุกคนก็มีอาวุธเท่ากันหมดเลยแต่ว่าเราแค่ต้องเรียนรู้ว่าจะใช้มันยังไงตอนที่เราเป็น
อ๋อ อืม
ตัวละครหรือตัวอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบ ผมสนุกกับการเรียนกับหม่อมมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเพลินไม่เคยนั่งสมาธิกับใครนานได้เท่ากับนั่งกับอาจารย์หลับตาไปยังเห็นหน้าหม่อมอยู่เลย สิ่งหนึ่งที่แบบผมจำแม่นเลยหม่อมสอนไว้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติมาก
อืม
ผมก็แบบยังไงหม่อมก็บอกว่างานของเราสามารถทำให้คนดูที่บ้านคิดได้
อืม
ทำให้คนดูที่บ้านร้องไห้หัวเราะไปกับตัวละครนี้ได้อันนี้เราคือเราประสบความสำเร็จแหละผมเลยมองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติมากแล้วก็ดีมากๆเลย
อืม มันเป็นอาชีพที่อยู่ใกล้ใจคนมากๆชื่อที่สองเมื่อกี้ได้หลุดออกมาแล้วอนันดา
ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่จ่อยทำไมถึงยกเป็นไอดอลจ๊ะ
ตอนที่ผมเข้ามาวงการ ใหม่ๆตอนถ่ายหนังครับคนที่ในวงการหนังอันดับต้นๆเลยต้องอนันดาเอเวอริงแฮม
อืม
ครับแล้วก็ดันเป็นศิษย์พี่ผม
ศิษย์พี่ศิษย์พี่
ดูแต่ผลงานเขาไปบ้านหม่อมหม่อมก็เปิดให้ดูคือชอบผลงานแกครับรู้สึกว่าทุกงานที่แกทำรู้สึกว่าเชื่อในตัวละครที่เขาเล่นอ่ะ
พอ อืม
หลายเรื่องเลยครับที่ดูแล้วก็แบบ รู้สึกว่าแบบพี่จ่อยเขาเก่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากทำให้ได้แบบเขาอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้เป็นเพื่อนกัน
ครับเป็นพี่น้องกัน
เรียกว่าสนิทกันไหม
สนิทกันครับพี่จ่อยเป็น โอ้โหเป็นพี่ที่น่ารักมาก
อ่ะชื่อต่อไปโกตี
พี่โก้นี่เป็นคนหนึ่งที่ผมก็ร่วมงานกับเขาตอนนั้นเป็นภาพยนตร์ของอาออฟพงษ์พัฒน์ครับเป็นรุ่นพี่ที่สอนผมหลายเรื่องมากอันนึงเลยที่เขาบอกโอ้ก็คือเขาบอกว่ามึงรู้ไหมว่าถ้าดังแล้วเนี่ยก็ทำตัวให้มันเล็กๆไว้นะยิ่งดังอ่ะก็ยิ่งทำตัวให้เล็กลงอะไรเงี้ยคือเขาก็จะสอนโอ้ว่าแบบถ้าเราดังแล้วอ่ะคนมันจะชอบตัวใหญ่ไปไหนก็คับไปหมดแต่ถ้าเราไม่ได้คิดว่าเราใหญ่เรายังเท่าเดิมตัวเท่าเดิมอ่ะแล้วทำตัวเล็กๆไว้อ่ะมันก็จะยิ่งดี
อืม อ่ะงั้นสุดท้ายคือผู้จัดและผู้กำกับที่ตอนนี้เหมือนโอ้ทำงานด้วยเยอะมาก
ครับพี่จ๋า
คือพี่ชู
จริงๆผมร่วมงานกับพี่ชูมาตั้งแต่ตอนที่พี่ชูเล่นกับโอเรื่องจันดาราครับประทับใจพี่ชูตั้งแต่เห็นเขาเล่นแล้วครับในเรื่องเขาเล่นเป็นแม่ของนิวชัยพลอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแบบ มันเป็นซีนที่แบบกล้องก็ไม่เห็นเขาครับแต่พี่ชูร้องไห้ส่งให้ตลอดเล่นอยู่หลังกล้องแต่ก็ร้องไห้ทุกครั้งผมก็รู้สึกว่าโอ้โห สิ่งที่หม่อมเคยสอนไว้มันลูกศิษย์เขาทำจริงๆอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืมอืม
คือจะเชื่อในตัวละคร 100% พยายามให้มันอยู่ 100% ตลอดครับ
อืม
ก็ เห็นจากพี่ชูแล้วก็ได้มาทำงานด้วยกันพี่ชูก็บอกไว้ตั้งนานแล้วว่ามีละครอยากให้โอ้ทำก็เลยได้มาทำเรื่องหมอหลวงด้วยกันครับ
อืมอะไรทำให้โอ้สบายใจที่จะอยู่กับพี่ชุมาเรื่อยๆเลยอะ
ผมมองเขาแล้วผมเห็นภาพแม่ตัวเอง
อ่า
เขาเหมื อนแม่ผมในยุคแบบกลับไป20 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยความสนุก
active ของเขา
ความ active ความสนุกของเขาอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
ก็เลยได้รับ energy นี้จากเขาแล้วก็พอทำงานกับเขาก็รู้สึกสนุกครับรู้สึกว่า มันจะยากยังไงก็แล้วแต่แต่ก็ในกองก็ยังเฮฮา
SwitchPodcast.